สึกครั้งหนึ่งเหมือนพบพระผมเคยไปนะครับแล้วคุณครูเองก็ไปอยู่ค่ายกับพี่ชัยอภินาโทนะครับวันนี้ พระอาจารย์ใช้ สุดท้ายจริงๆจุดประสงค์เป้าหมายคือในตรงนี้นะครับผู้อำนวยการชัยรัชบันเทิงนะครับให้ความสำคัญ ครับเรียนเชิญท่านประธานนะครับ ที่แท่นรับกล่าวรายงานครับ
ผมในนาม คณะกรรมการ จัดการอบรมเข้าค่ายธรรมะปฏิบัติธรรม ของโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างพระบรม สาม เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ และของการเป็นคนดี เช่นเป็นลูกที่ดี สำหรับการจัดอบรมเข้าค่าย ธรรมะปฏิบัติธรรม ของโรงเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ อาจได้จัดการอบรมให้กับนักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง จากหน่วยงานและคณะบุคคลหลายฝ่ายประกอบด้วย ของโรงเรียนเทศบาลวัดชุมพลคีรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย
ประชุมณวันนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ต้อง กราบเรียนในที่ประชุมนะครับการปฏิบัติธรรมในวันนี้นะครับท่านนายกเทิดเกียรติอินสอนนะศึกษาครับท่านก็ติดภารกิจนะครับ ก็ได้มอบให้ผมนะครับท่านคุณนะครับจากที่ท่านผอ.บอกว่าให้เป็นเกียรติในการเข้าร่วมประชุมวันนี้นะครับและเป็นประธานในการเปิดงานในวันนี้นะครับ คุณสมบัติ ลักษณะอันที่พึงประสงค์ รายงานมานะครับซึ่ง นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย นักเรียนเองก็ต้องนะครับว่า สิ่งนั้นจะเชื่อหรือไม่นะครับนะครับ